สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะ และพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ วันนี้นะคะถึงบ้านแล้วนะคะ พี่ๆค่ะก็ทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ พี่นะประจำการที่เดิมนะพระนะหนูมีเยอะมากนะพี่นะก็คือได้พระบ้านมาเยอะมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเจอกันนะคะ เจอกัน วันนี้คือมันเย็นแล้วเนาะหนูก็เลยเอาเป็นบางส่วนนะคะ ขึ้นไลฟ์นะคะ พี่ๆคะ หนูก็เหมามาแล้วก็เอาให้เขาเหมาออกก็เยอะนะพี่นะสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะอ่ะรายการแรกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ โอ้โห ดูหน้าพระนะคะ สวยๆพี่นะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รายการนี้นะคะ ออกปี 17นะคะ พี่นะเหรียญหลวงพ่อคูณออกปี 17นะ ดูห่วงนะคะ เป็นค่าปิ้นเลยนะคะรายการนี้หลวงพ่อคูณนะคะ พี่ๆขาน้องยุ้ยเอา950นะคะ พี่นะ นี่พระบ้านๆเลยนะคะ เอา950 บาทนะคะ เหรียญคมๆนะคะ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมแบบนี้นะคะ พี่ๆนะ นี่นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะ เลี่ยมกรอบให้แล้วนะจ๊ะเลี่ยมกรอบให้แล้วนะ ถัดมานะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะ อ๋อไม่ทราบที่นะเขย่ามีเสียงด้วยนะคะพี่นะ เดี๋ยวสักครู่นะอ๋อไม่มีนะคะ ไม่มีนะ เป็นพระกิ่งนะคะ ก้นอุดนะคะ พี่ขาอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะคะ พระกิ่งเอา900นะคะ พี่นะ พระกิ่งนะคะ นี่ โอ้โห เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกโบราณแบบนี้นะคะ พี่ขาเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะ หนูไปให้เขากินตับนะ <laughs> ไปอุตรดิตถ์นะพี่นะ เหมาพระโดนต่อไปแบบโอ้โหขาดทุนย่อยยับนะจริงขายไปใส่ถุงไปน้ำตาไหลไปนะพี่น้ำตาตกในเลย <laughs> น้ำตาตกในนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาพระเก่าที่มีนะคะ ก็เหมาออกไปแบบ ขาดทุนชนิดที่ว่าร้องไห้นะพี่นะตอนแรกหนูว่าจะเอา ไลฟ์ในช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ คือเราพูดไปแล้วนะ เราเอ่ยปากไปแล้วเราก็ต้องขายนะพี่นะ หนูเข้าใจแล้วนะว่าคนที่ไม่อยากขายแล้วเราพูดไปแล้วนะ หรือว่าไม่อยากทำอะไรสักอย่างเราพูดไปแล้วนะรายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ นี่น้องยุ้ยเอา2,300นะคะ พี่นะหลวงพ่อปานนะคะ อยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะจ๊ะนี่หลวงพ่อปานนะคะ โห ถัดมานะคะก็จะเป็น รูปถ่ายนะคะ พี่นะรูปถ่ายนะ หนูไม่ทราบที่นะคะ รูปถ่ายไม่ทราบที่นะ เอา700นะคะ นี่ กำไรนะบางทีนะพี่นะบอกตรงองค์ละ100 200ก็ปล่อยแล้วนะพี่นะองค์ละ100 200นะคะ นี่ไม่ทราบที่นะคะเอา700บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ ถัดมานะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะเอา 1,500 บาทนะคะโอ้โหพระเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะ ช่วงนี้นะจะเจอกับหนูวันละ2คลิปทุกวันนะพี่นะต้องบอกก่อนนะเพอๆอันหนูอาจจะเร่ง3นะพี่นะช่วงดึกๆนะคะเย็นๆอีก1คลิปเพราะว่าพระหนูเยอะมากนะคะพระเยอะมากจริงๆนะคะ รายการนี้เอา 1,500 บาทนะคะรายการถัดมานะคะขอประทานอภัยนะคะเป็นรูปหล่อนะคะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ สักครู่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิม พระพิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อเดิมเอา 1,500 นะพี่นะเอา 1,500 บาทนะคะรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะคะรายการนี้นะคะพระสมเด็จลงรักแล้วก็ปิดทองนะพี่นะลงรักปิดทองถักเชือกนะคะ พระสมเด็จนะคะน้องยุ้ยเอา 1,200 นะคะพี่นะเอา 1,200 บาทนะคะ เราจะเจอกันช่วงนี้บ่อยหน่อยนะคะพี่นะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะ ชมกันยาวๆเลยนะคะพระสมเด็จเอา 1,200 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเขี้ยวเสือนะคะรายการนี้นะคะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะพี่นะ นี่ เขี้ยวสวยๆแบบนี้นะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะนี่โอ้โหรูนะตรงนี้พอดีนะเขี้ยวเสือเอา 1,200 บาทนะคะพี่นะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ ช่วงเย็นๆเนี่ยถ้าหนูมานะคะพี่สังเกตนะหนูจะจัดโปรพระให้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น เหรียญนะคะเหรียญนะ โสธรกรมตำรวจนะคะพี่ๆนะโสธรกรมตำรวจนะคะ อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะโสธรเอา 1,300 บาทนะคะพระโสธรนะคะราคานี้นะ พร้อมส่งนะคะพี่ๆนะ ใครปิดพระหนูจะส่งให้วันจันทร์นะพรุ่งนี้ไปรษณีย์แถวบ้านหนูปิดนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ นี่รายการนี้นะคะหนูเอา 1,200 บาทนะคะ ขอประทานอภัยนะพี่นะเอา 1,300 แล้วกันเนาะพี่เนาะ อันนี้คือเดี๋ยวขาดทุนเยอะนะพี่นะ นี่ เหรียญคมๆนะมีรอยจานซ้ายขวานะคะหน้าพระนะเอา 1,300 บาทนะคะพี่ๆนะเอา 1,300 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะเอา 1,500 นะคะพี่ๆนะอยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะคะหน้าพระเก่าๆสึกๆแบบนี้นะคะ เอา 1,500 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระปิดตานะคะรายการนี้นะคะพระปิดตานะคะเดี๋ยวสักครู่นะ มา พระปิดตานะคะรายการนี้เอา 1,500 บาทนะคะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะคะรายการนี้มีลงรักด้วยนะคะพี่ๆขา นี่นะพระปิดตาต้องหลวงพ่อแก้วนะคะพี่นะนี่ รายการถัดมานะคะเป็น หลวงพ่อลุ่งนะคะเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะรายการนี้ เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ นี่ เอา890นะคะเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะ ถัดมานะคะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ เอา 1,200 นะคะพี่นะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะ นี่ มีตะกรุดให้ด้วยนะคะตะกรุด3ดอกนะพี่นะเงินทองนาคนะคะมาพร้อมรูปถ่ายนะคะเอา 1,300 นะคะรูปถ่ายนะหลวงพ่อกวยนะท่านเคยเอ่ยไว้นะคะพี่นะเพียงแค่รูปถ่ายท่านนะก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่ๆขารูปถ่ายหลวงพ่อกวยก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะเพียงแค่รูปถ่ายนะบารมีของหลวงพ่อท่านนะคะสาธุอ่ะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะนี่รายการนี้หลวงปู่สุขนะคะเหรียญหลวงปู่สุข หน้าพระคมๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่นะเหรียญหลวงปู่สุขเอา 1,200 บาทนะคะด้านข้างนะคะเป็นขอบกระบอกนะคะพี่ๆขาห่วงเชื่อมนะ นี่โอ้โหสาสนิมแดงขึ้นอยู่เต็มองค์พระเลยเอา 1,200 บาทนะคะหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะ วัดสะพานสูงนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเอา950นะคะพี่นะด้านข้างเป็นเส้นขอบตัดนะคะชัดเจนนะคะ นี่ห่วงในตัวนะคะหน้าพระนะก็มีการใช้งานบ้างนะคะพี่นะมีสึกหรอบ้างนะคะพี่นะ เอา950นะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะ รายการสุดท้ายนะคะสำหรับ EP นี้นะคะสมเด็จบางขุนพรหมนะมีอยู่2รายการนะคะพี่ๆนะคะหนูเอา 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทนะพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะนี่มีปั๊มตาวัดชัดเจนองค์ที่1นะคะองค์ที่1นะมีอยู่2องค์นะคะพี่นะ ใครสนใจก็อย่างที่น้องบอกนะคะแอดไลน์หรือโทรมาหาน้องยุ้ยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นองค์ที่1นะคะพี่ๆนะรายการนี้เป็นองค์ที่1นะคะ ถัดมานะคะรายการที่2นะคะพี่ๆค่ะรายการที่2นะ นี่ ก็ท้ายคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่นะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะแล้วก็ไม่พรุ่งนี้สายๆนะพี่นะอย่าพลาดนะคะพระบ้านนะคะสวยๆเยอะเลยนะหนูจะเอามาขึ้นชมให้ดูนะคะฝากพระช่วงของช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะพี่นะราคาหลัก200 300ราคาเบาๆนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ